หมากนัดกลางสวนพี่น้อง โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ เขามาจกสะแถวนี้เลยพี่น้อง นี่บริมัดมันเลยเห็นปล่อยมันเห็นบ่แดดเผามันก็เป็นสีเหลืองมัดมาดนี่ บ่ได้ กินปุ๋ยกิน น้ำพี่สางพี่น้องได้กินอยู่จากฝนฝนตก มันอยู่ไกลอันนี้ มาหาคุดเอาหน่อมันพี่น้องออกไว้ แถบนี้นะ สงสัยบ่ได้กินซุกเลยนี่มากมันนี่จะได้ถิ่มเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายอยู่ เขาที่มาจกสะแทบไตนี่แหละพี่น้อง พุดหน่อไปไว้อันขยายพันธุ์อีกก่อนพี่น้อง เอาไว้กิน หน่อมัน ทางคุดทางลกทางดึงพี่น้อง <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อย เสียดายมันนี่หน่อมัน ก็บ่ได้งามแหละไปเลือกเอาพี่น้องเลย เพราะว่ามันบ่ได้กินพุ่นกินปุ๋ยบ่ได้กินน้ำกินในเนาะมันไก่ อันนี้ก็หูจักว่าเขาสิมา จกซะก็เลยบ่ได้เบิ่งบ่ได้สนใจมาเลยพี่น้อง ลูกมันนี่หมักหนัดนี่หัวมันนี่ สงสัยบ่ได้กินซุกแล้วล่ะ อีก2 อาทิตย์เขาก็สิมาจกเลยพี่น้อง ยังบ่ได้ทันเหิมซ้ำ อันนี้หมักหนัดบ่ได้บำรุงเนาะลูกมันก็เลยน้อย คือหมักนัดที่ปลูกมันกลางสวนพี่น้องอันนี้ ก็ได้กินน้ำอยู่อันนี้ค่ะ แต่ว่า พุ่นปุยบ่ได้กินสวงนี่พี่น้องลูกใหญ่ขนาดหัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้พันนี้พันหนึ่งพี่น้องจักพันหยังยายสมกับโมโห เพราะว่าบ่ได้เคยถามเขาเอาจากญาติพี่น้อง มันจะมี2,000หมักนัดในสวนพี่น้อง หน่อน้อยนะ ไม่จำเป็นกับบ่น่าปลูกพี่น้องเห็นบ่ นานใหญ่ยายสมก็เลยปล่อยนานขึ้นพี่น้อง เพราะช่วงหน้าแล้งมันบ่อยากขึ้นง่ายมันนานขึ้นนะ นานงามก็เลยปล่อยเลย หน่อใหญ่นี่เป็นหัวเร็วนี่ หัวมันยาวยาวใหญ่พี่น้อง ถ้าเป็นยอดแบบนี้เนาะ เพราะว่ายายสมเอาหน่อหรืออันต้นเก่ามาปลูกนี่ อันนี้ค่ะ บ่มีโอกาสติด ลูกหรอกพี่น้องค่ะเดี๋ยวนะยอดมันสุดเลย แต่ยังบ่ได้ลกออกพี่น้อง ถ้าหน่อมันเป็นแบบนี้ค่ะ บ่น่าเสียไว้เด้อเนี่ย อันนี้ก็คิดเองก็สีส้มนั้นแหละพี่น้องไอ้ เบิ่งความมันสุดยอดเลย ใบน้อยๆเห็นบ่ตรงกลางมันยอดมันบ่งามแล้ว เห็นบ่พี่น้องพันนี่ หน่อมันสิออกหน้าข้าง ยายสมก็เพิ่งเห็น เฮายังบ่ได้ตัดอันหัวมันเลยหมักนัดนะ หน่อมันออกพร้อมกันเลยนะ อยู่ในข้างลำต้นของมัน อันนี้พันอันนี้ก็ออกข้างคือกันนี่ เห็นบ่ไอ้หน่อมัน เพื่อบางนัดซุกกับหน่อก็ใหญ่พ่อปลูกเลยพี่น้องหน่อ อันนี้จะพันอย่างพี่น้องไผ่หู้ก็บอกเด้อเพราะว่ายายสมยังบ่ได้ถามญาติเลย ยายสมก็บ่ได้ถามเขาพี่น้อง เอามาก็เอามาปลูกเลยค่ะ หน่อมันเห็นบ่พี่น้อง ซ่องขึ้นเลยอันนี้ยังบ่ได้มัดลูกมัน เพื่อลูกมันใหญ่มันสุกมันก็ หน่อมันก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยคักอยู่แบบนี้กัน นี่อีกพันหนึ่ง ผมมีหนออันนี้ เขาหักอันหัวของมันออกไปนี่จัง สิเกิดหน่อตรงอันนี้โคนต้นมันพี่น้องเวลาตัดต้นมันออก อันนี้พันนี้นานได้หน่อพี่น้อง พันนี้ล่ะ ได้หน่อไว้ ไผ่หู้ก็บอกเด้อพี่น้องว่าพันหยัง ส่วนต้นนี้ก็คือ ดอกแก้วซัมลีสีดาพี่น้อง สงสัยมีหยังมาเล่นเข้าไปนะนี่ ดีบุกัดหมักหนัก ทำไมกันไว้นี่สงสัยมีหนูหรือไม่ยังเข้าไป กัด เกือบปลอดแล้วนี่โอ้ หมาพานมันกันในนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนี้ก่อนนะพี่น้อง ฝากกำลังใจให้ SKM เกษตรแฟมิลี่ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ